และแล้วตัวเกมก็ได้ทำการเปิด Open Beta กันแล้วนะครับสำหรับเกม Tokyo ghoul Break the Chain ซึ่งเป็นเกม Turn Based จากอนิเมะชื่อดัง Tokyo ghoul นั่นเอง ซึ่งใน part นี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนไปดูเหล่าตัวละคร สี่ ตัวเริ่มต้นที่เพื่อนๆควรหามาไว้ประดับ ไอ ดี ซึ่งบอกเลยครับ ถ้ามีตัวละคร สี่ ตัวเนี้ยเล่นเกมเนี้ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และวิธีการเชื่อม ไอ ดี พร้อมกับ Re ไอ ดี สามารถรีได้เหมือนเกมทั่วไปหรือเปล่า สามารถรับชมในคลิปนี้ได้เลย แต่ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup ก่อนที่เราจะไปดูเกี่ยวกับตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึงกาชาที่ตัวเกมแจกในช่วงต้นเกมกันหน่อยละกันนะครับ ในช่วงแรกนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นเนื้อเรื่องจนมาถึง story ที่หนึ่งขีดเก้าตัวเกมจะให้เราสุ่มฟรีทั้งหมด สิบ ครั้ง ซึ่งในการ สิบ ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการการันตีออกตัวละครระดับ เอส อาร์ หนึ่ง ตัว ซึ่งเหล่า character ตัวละครก็จะมีเยอะแยะมากมายครับก็ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆจะได้รับตัวอะไรในช่วงเริ่มต้น ซึ่งในช่วงนี้จะเป็น rate ของการการันตีนั่นเอง และหลังจากที่เพื่อนสุ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมีจดหมายแจกเข้ามา ที่ตัวเกมจะทำการแจกใบสุ่มให้เพื่อนๆอีก ยี่สิบแปด ใบ เพื่อนสามารถมากดรับที่หน้าต่างของจดหมายได้ พร้อมกับเพชรอีกเยอะเลย ซึ่งบอกเลยครับการสุ่ม สิบ ครั้งเนี่ยจะใช้เพชรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เม็ดนั่นเอง เพื่อนๆสามารถนำเพชรที่ได้จากกล่องจดหมายทั้งหมดเนี่ยไปทำการสุ่มกาชาเพิ่มเติมได้ และแล้วตอนนี้เราก็สามารถสุ่มกาชาได้ทั้งหมดหลายครั้งนั่นเอง ก็จะมีแบ่งออกเป็นหลากหลายตู้ละครนะครับ ก็คือจะมีตู้ rate up ที่เป็นการเพิ่มของตัวละครคาเนกินะครับที่เป็นตัวที่ต้องการหลายๆคน แล้วก็จะมีตู้ถาวรที่สามารถใช้ตั๋วใบนี้ก็ได้ หรือเพื่อจะมาสามารถสุ่มในตู้นี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็จะมีโอกาสออกตัวละครคาเนกิเหมือนกันที่เป็นระดับ เอส อาร์ นั่นเอง อันนี้จะเป็นเหล่าตู้ต่างๆ ส่วนเหล่าที่เหลือครับก็จะเป็นการการันตีตัวละครเนาะ ลองสุ่มดูก็มีโอกาสหลุด แล้วก็ได้ตัวละครตามที่ต้องการนะครับ อ่าจะเป็นเหล่าตู้ต่างๆ ที่เพื่อนๆสามารถมาสุ่มได้นั่นเอง หลักๆก็จะมีอยู่สองตู้ที่ผมจะแนะนำนะครับ โอเค เมื่อเราเข้าใจระบบของตู้กาชาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ character ตัวละครที่ผมแนะนำแล้วกัน ซึ่ง สี่ ตัวละครนี้บอกเลยครับ เป็นตัวละครที่ดีและควรหามาประดับ ไอ ดี มากๆเลย ตัวแรกครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวละครคาเนกินั่นเอง ตัวละครคาเนกินะครับ มันจะมี skill การ์ดนะครับ ซึ่งการ์ดเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง แบบก็คือการ์ดหนึ่งดาว ซึ่งการ์ดหนึ่งดาวเนี่ยจะเป็นการโจมตีกับเป้าหมาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของตนเองนะครับ ส่วนการ์ดสองดาวจะมีในส่วนของ skill ขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack แถมเพิ่มจุดอ่อนนะครับ คือเพิ่มจุดอ่อนอีก สอง จุดทำให้อีกฝ่ายนั้นติดสถานะจุดอ่อนหรือว่าโดน damage ได้แรงมากขึ้นนั่นเอง ส่วนกรณีที่เป็น สาม ดาวครับ จะทำการเพิ่ม damage เป็น สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลักษณะของการรวมการ์ดก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะรวมง่ายเนาะ ส่วนที่เหลือจะเป็นในส่วนของ passive ต่างๆครับ ก็จะมีในส่วนของ Speed Crit Boost Attack Boost ต่างๆ อันนี้ก็แล้วแต่ตัวละครจะมีแตกต่างกัน แต่แต่ส่วนใหญ่จะ unlock เมื่อปลดเลเวลหกนั่นเอง ลักษณะผมก็จะแนะนำในส่วนของ skill เป็นหลักนะครับ ตัวละครตัวต่อมาที่ผมจะแนะนำนะครับผมนั่นคือตัวละครชู ตัวละครชูเนี่ยในส่วนของ skill ผมมองว่าน่าสนใจมากๆครับ เรามาดูในส่วนของ skill เลยดีกว่า skill เนี่ยจะเป็นในส่วนของการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายนะครับ หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack และจะใช้ท่ายั่วยุศัตรูเป็นระยะเวลา หนึ่ง turn สามารถยั่วยุได้นะครับ ก็เป็นเหมือนตัวละครที่แบบว่าแท้งอ่ะ คือตัวเขาเป็นแท้งอ่ะ เราสามารถยั่วยุเป้าหมายที่เราโจมตีได้ ไว้กรณีที่เราสามารถใช้ในการยั่วยุบอสในการโจมตี ตัวเนี้ยชูก็ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆครับในส่วนของการ์ดที่หนึ่ง แล้วการ์ดอ่ะค่อนข้างที่จะผสมง่ายนะในหนึ่งดาว ส่วน สอง ดาวครับก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลักษณะ skill ก็เป็น skill เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็แค่เพิ่มระยะเวลา แล้วก็ถ้าเป็น สาม ดาวขึ้นไปเนี่ยจะยั่วยุเป็นระยะเวลา สอง turn แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวแท้งในการเคลียร์บอสได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับตัวละครตัวต่อมาที่ผมจะแนะนำนะครับ นั่นคือตัวละครโทกะ ตัวละครโทกะนี่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับ ในส่วนของ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายทั้งหมดนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยอิงจาก Attack ของน้อง คือจะเป็นการตีหมู่นั่นเอง และในส่วนของ สอง ดาวเนี่ยคือสามารถสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ และจะทำให้ศัตรูทั้งหมดนั้นนะครับติดสถานะอ่อนแอเป็นระยะเวลา สอง turn ซึ่งสถานะอ่อนแอนี่คือจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็คือจะโจมตีได้แรงความสามารถจากคล้ายๆตัวละครคาเนกินะ แต่ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ส่วนกรณีที่เป็น สาม ดาวครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของความเสียหายที่เพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็จะมีส่วนที่แตกต่างนั่นคือในส่วนของ Passive Skill นั่นเอง และตัวละครตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นคือตัวละครคิโช ตัวละครคิโชเนี่ยก็อยู่ในตู้ rate up เดียวกันกับตู้คาเนกิ ถ้าใครมีเพชรแล้วอยากลองสุ่มก็สามารถมาลองสุ่มเขาได้นะ ในส่วนของ skill เขาเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายไปยังเป้าหมายครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack แล้วจะมีการขยายนะครับ หรือว่าเพิ่มความเสียหายกับเป้าหมายเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกเลยครับว่าสถานะเนี่ยจะเป็นสถานะ debuff นะสำหรับตัวละครที่มีติด debuff อยู่ คือตัวละครนี้ควรเล่น combo กับตัวละครที่แบบทำให้อีกฝ่ายติด debuff ไม่ว่าจะเป็น debuff อะไรก็ตาม ติดออนแอร์ เกราะแตก ลด def หรืออะไรก็ตามครับ ถ้าใช้ตัวละครคิโชเนี่ยในการโจมตีจะเพิ่มความเสียหายอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าตัวละครฝั่งตรงข้ามสถานะอยู่นั่นครับ ส่วน สอง ดาวก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มความเสียหายของการโจมตีหมู่เนาะ ส่วนความ skill ตรงนี้ หรือว่าความเสียหายตรงนี้ก็ยังคงเดิมนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เพิ่มความเสียหายหมู่นะครับ เป็น สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล่า สี่ ตัวละครเริ่มต้นที่อยากให้เพื่อนๆหามาไว้ใน ไอ ดี ให้ได้นะครับ บอกเลยว่าจะทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นเกมนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันหน่อยละกันว่า กาชามีตู้ไหนน่าสนใจมากๆ อ่า ถ้าต้องการตัวละคร สอง ตัว ผมแนะนำว่าใช้เพชรสุ่ม สอง ตัวละครนี้ครับ ก็คือคาเนกิกับคิโช สุ่มตรงนี้ก็จะมีโอกาสออกนะ สุ่มได้ประมาณ สี่สิบ ครั้ง มาลุ้นเอาว่าจะออกหรือเปล่านะ นี่ก็มี rate up แล้วก็ถ้าใครมีตั๋วครับ ผมจะแนะนำตู้นี้ เพราะตู้นี้ก็มีโอกาสออกหลายตัว rate การออกตัวละครระดับ เอส อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีตัวละครประมาณนี้ โอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เดี๋ยวเราขอเริ่มในตู้นี้ก่อนละกัน ไปเลยครับ สิบ ครั้ง รวมๆแล้วเพื่อนๆจะสามารถสุ่มกาชาได้ทั้งหมด หกสิบ roll นั่นเอง โอ้ ออกตัวละคร เอส อาร์ หนึ่งตัว ลุ้นว่าจะเป็นตัวละครอะไร และ เอส เอส อาร์ ตัวนั้นก็คือ ตัวอะไรอ่ะอุ้ย ใช้ได้อยู่ตัวน้องใช้ได้อยู่นะครับไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่โอเคยังยังน้อยก็ยังเอามาปั้นเล่นได้ถึงจะไม่ได้อยู่ใน tier S แต่น้องก็ยังอยู่ในตัวละครใน tier A นั่นเอง ไปครับสุ่มกันต่อ rate ถือว่าไม่เกลือนะผมรู้สึกว่าโอกาสออกก็ไม่ได้แย่เดี๋ยวเรามาดูอีก roll หนึ่งก่อน ว่ามันจะเกลือไหม ไป เพลงโอ้โหนี่เกลือ มาแล้วก็ สุดท้ายไปครับ ต้องมาลุ้นว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ ไป เพลงอีกรอบหนึ่งอือหือรอบนี้เกลือโอเคไม่น่าชมเกมเลย แอบแอบยากอยู่นะสำหรับ rate การออกนะ ต่อไปเราจะใช้เพชรในการสุ่มนะครับ ไปครับตู้ rate up อย่างน้อยก็จะมีการเพิ่มโอกาสออกตัวละครตัวนั้นน่ะหรือว่าตัวหน้าตู้เพิ่มขึ้นเหมือนระบบจะมีการการันตีด้วยนะครับ ปึ้งไม่ออกตัวหน้าตู้ นี่เห็นไหมจะมีการการันตีอยู่นะที่จะได้ตัวละคร เอส อาร์ หนึ่งตัวเหมือนว่าสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะได้ตัวละครตัวไหน ก็ถือว่า save ผู้เล่นอยู่นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเปย์หรือว่าสายเติมหนักไป อีกหลายครั้งอยู่ ปึ๊บแอบเกลืออยู่นะเนี่ย ไปรอบนี้ขอเถอะ ข้างหลังสังเกตก่อนว่ามันจะมีโอกาสออกไหม ข้างหลังเป็นสีม่วงนะแสดงว่าออก เอส อาร์ หรือเปล่า ปึ้งเอ้ยนี่ไง พื้นหลังของน้ำเป็นสีม่วงนะ มาดูซิว่า เอส เอส อาร์ จะได้ตัวหน้าตู้หรือเปล่า นั่นก็คือ นี่เรียบร้อยได้คาเนกิร่าง Awaken ครบแล้วโอเค นี่ได้คาเนกิร่าง เอส อาร์ ด้วย เฮ้ยผมไม่ต้องรีแล้วแหละเอาจริงถือว่าโอเคละในตัวละครคาเนกิมา อ่ะก็เหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเพชรนะครับจะเก็บดองหรือว่าจะใช้ต่อก็ได้ก็มาลุ้นกันอีกทีว่าจะได้ตัวละครหรือเปล่าส่วนตัวละอ่ะผมใช้ต่อเลยแล้วกัน รอบนี้น่าจะไม่ได้อะไรในนะครับเพราะว่าพื้นหลังไม่มีสีม่วงจุดสังเกตก็จะประมาณนี้สำหรับการออกตัวละครระดับ เอส อาร์ นะครับสุ่มไปทั้งหมดหกสิบครั้งโดยประมาณเราได้ character ตัวละคร เอส อาร์ มาทั้งหมดสามตัวละครส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าพึงพอใจในส่วนของตัวละครคาเนกิที่เราต้องการนะหรือว่าคุณจะดูประโยชน์ในส่วนของการพูดของแต่ละตัวละครก็ได้เหมือนกันว่าจะออกตัวละครอะไรนั่นเอง โอเคในกรณีที่คุณอยากจะรี ไอ ดี นะครับให้ทุกคนทำการ กดไปที่ในส่วนของตั้งค่านะ เลือก Account นะครับกด Log out ออกมาเลย จะเด้งออกมาในส่วนหน้าแรกนะครับแล้วก็ Tap to Start ตัวเกมจะให้เราล็อกอินนะครับไม่ว่าจะเป็น Google ของ Apple แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีให้คุณมาเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีนะครับจากนั้นกดที่คำว่าลงทะเบียน แล้วทำการใส่เมลเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเมลอะไรก็ตามในการลงทะเบียนนะต้องเป็นเมลที่ตัวเกมจะส่งรหัสยืนยันไปนะครับผมก็จะใส่เมลประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการกรอกรหัสยืนยันตามตัวเกมเลยก็คือ J สาม โอ ไอ ปึ๊บกดตกลงรหัสไปถูกต้อง เปลี่ยนใหม่เอาตัวง่ายๆ กดตกลงนะครับ ตัวเกมจะส่งเมลไปยืนยันนะครับ แล้วก็กดไปขั้นตอนต่อไปได้เลย แต่คุณต้องทำการยืนยันเมลที่ส่งไปก่อนนะ โอเคเมื่อเรายืนยันแล้วครับ กดขั้นตอนต่อไปได้เลย จากนั้นก็ล็อกอินเข้าสู่เกมได้ตามปกติเลยนะครับ ส่วนวิธีขั้นต่อไปก็ใช้วิธีการสมัครเมลเพิ่ม หรือจะใช้วิธีการบวกตัวเลขก็ได้เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าสามารถใช้ระบบเดียวกันกับการเล่นของเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับสำหรับวิธีการ รี ไอ ดี เนาะ ส่วนใครที่ต้องการ ไอ ดี ไหนก็พยายามจดจำ ไอ ดี นั้นไว้นะครับ หรือว่าเชื่อมเมลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็น Google เพิ่ม หรือว่าเพิ่มในการเชื่อมของ App Store นั่นเองสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ